สวัสดีครับ หลังจากที่เราเราได้ทำนะครับฉากแรกนะครับณป่าแห่งหนึ่งนะครับ มีกระต่ายนะครับ ก็โอ้อวดกับสัตว์ป่าทั้งหลายนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำฉากที่สองนะครับ ซึ่งจะต่อจากฉากที่หนึ่ง ก็คือนะครับ จะเป็นเรื่องของนะครับ กระต่ายนะครับท้าทายเต่าในการ ที่จะวิ่งแข่งนะครับ ก็จะ ใช้ฉากนี้นะครับในการวาดนะครับแล้วก็ข้อความตามนี้นะครับ ทำการนะครับเพิ่มนะครับสไลด์เปล่าขึ้นมานะครับ เป็นสไลด์ที่สามนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำฉากขึ้นมาก่อนนะครับ ในฉากนี้นะครับ คลิกขวา จัดรูปแบบพื้นหลังนะครับ เติมไล่ระดับนะครับ แล้วก็จะ ทำท้องฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ในส่วนด้านบนนะครับ จะใช้สีฟ้านะครับ ส่วนด้านล่างจะใช้สีขาว แล้วก็ในส่วนของสีขาวนี้ก็จะปรับความโปร่งใสนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ วาดเป็น พื้นหญ้านะครับ คลิกเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ เติมสีนะครับ เขียวลงไป จากนั้นนะครับเราก็จะทำเป็น ภูเขาขึ้นมานะครับ เป็นภูเขาขึ้นมา ใช้รูปร่างนะครับ เส้นโค้งก็ได้นะครับ เส้นโค้งก็ได้นะครับ วาดโค้งมานะครับ ตรงนี้ก็จะเด่นนะฮะ เพราะว่าเหมือนเป็น ที่สูงนะครับ กลับมาตรงนี้นะครับ กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เติมสีนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับ และเราก็จะทำเป็นเส้นทางนะครับ เส้นทาง ที่เต่ากับต่ายมาเจอกัน แล้วก็เกิดการท้าทายกันนะครับ จะใช้รูปร่างเส้นโค้งอีกนะครับ โดยจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของนะครับ ภาพระยะไกลก็จะดูเล็กๆนะครับ แล้วก็พอใกล้เข้ามานะครับ ภาพก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนเราทำผิดก็กด delete นะครับ อ่าก็จะเป็นภาพลักษณะนี้นะครับ แล้วก็วาดรูปเส้นทางนะครับ เส้นกรอบรูปร่างนะครับ ไม่มีเส้นกรอบนะครับ อ่าเป็นเหมือนเส้นทางวิ่งขึ้นไปตรงนี้แหละนะฮะ จากนั้นนะครับอ่าก็ใส่บรรยากาศธรรมชาติเข้าไปนะครับ มีก้อนเมฆนะฮะ มีก้อนเมฆหน่อย แล้วก็รวมภาพนะครับเข้าไปให้เป็นภาพเดียวกันนะครับ รูปแบบรูปร่างแล้วก็เชื่อมนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเติมก้อนเมฆสีขาวลงไปนะครับ จากนั้นก็ Copy นะครับ ก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับ อยู่สูงอยู่ต่ำครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ให้ดูเป็นธรรมชาตินะฮะ แล้วก็ในส่วนของภูเขานะครับ ถ้าอยาก ทำให้มีแสงมีเงาอาจจะใช้เทคนิคการเติมเป็นสี ตรงนี้นะครับ เติมสี ไล่ระดับสีก็ได้นะครับเนี่ยให้มันมีความเข้มนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะดูมีมิติขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะนะครับใส่รูปนะครับให้มันดูมีโฟกัสก็คือ มีต้นไม้สักต้นหนึ่งนะครับ เหมือนตัวอย่างใน storyboard เราก็ได้นะครับ ใช้เส้นโค้งนะครับ นะครับ วาดต้นไม้ขึ้นไปหนึ่งต้น แล้วก็เติมสีนะครับ เส้นกรอบรูปร่างนะครับ ไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นนะครับก็วาด ครับตัวใบไม้พุ่มไม้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เติมสีลงไปนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มี เส้นกรอบนะครับ อาจจะวาดอีกกิ่งหนึ่ง นะครับ อ่าประมาณนี้ โอเคซูมเอาออกมานะครับมองดูไกลๆนะครับ ก็ เหมือนมีถนนหนทางนะครับ ที่จะพาไปจนถึงตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราวาดฉาก แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็นำตัวละครมานะครับ ก็คือนะครับอ่ะดูตัวอย่าง storyboard ก่อนก็ได้อ่ะ มีคำพูดนะครับ มีบอลลูนคำพูด แล้วก็ทั้งสองนะครับ แล้วก็มีข้อความ ตรงนี้เราก็ไปก๊อปมาเลยนะครับอ่าทั้งบอลลูนคำพูดนะครับ ทั้งกรอบข้อความ กดชิปแช่ไว้นะครับ มีเต่านะครับ แล้วก็กรอบข้อความตัวนี้นะครับ Ctrl C นะมาฉากนี้ก็ Ctrl V นะครับ อ่าแล้วเราก็ปรับนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ เพื่อจะใส่ข้อความนะครับ ข้อความในฉากนี้นะครับ เราก็ก๊อปตัวนี้มาเลยนะครับใครไม่ได้ทำ storyboard ไว้ก็ต้องพิมพ์ตามนี้นะฮะ พิมพ์ข้อความตามนี้ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนฟอนต์นะฮะ Ctrl V ลดขนาดตัวอักษรนะครับ ให้มันอยู่ในเฟรมในกรอบนะครับ อยู่มาวันหนึ่งกระต่ายเห็นเต่าคลานมาจึงได้หัวเราะเยาะนะครับ อ่าแล้วก็ ข้อความนะครับ เจ้าเต่าเชื่องช้านะครับ มาวิ่งแข่งกับข้าไหมนะครับ เป็นการท้าทาย อ่ะแล้วก็เปลี่ยนข้อความตรงนี้นะครับ อ่าเจ้าเต่าเชื่องช้ามาวิ่งแข่งกับ ข้าไหมนะครับ เราก็ อ่า อย่างนี้ ย้ายมาพูดอยู่ตรงนี้นะฮะ ส่วนเต่านะครับ เต่าก็เดินมาตรงนี้ อ่าอาจจะมาเจอกันตรงนี้นะครับ เต่าก็จะมีบอลลูนคำพูดเหมือนกันนะครับ อาจจะกลับทิศนะครับ รูปแบบรูปร่างหมุน บอลลูนมาทางนี้นะครับ พลิกแนวนอนนะฮะให้ปลายแหลมมันชี้เข้าหาตัวเต่านะฮะ ส่วนข้อความนะครับ ส่วนข้อความก็ได้เลยนะครับ นี้ก็พิมพ์เอาเลยก็ได้นะครับ แค่ตอบคำว่านะครับ ได้เลย อ่าได้เลย อาจจะกรอบเล็กกว่าก็ได้นะครับ ก็จัดข้อความนะครับ อ่าเต่าก็ตอบว่าได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับในฉากนี้นะครับ เรื่องราวก็จะปรากฏประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขยาย ตัวนี้ขึ้นนิดนึงนะครับ เราต้องมาปรับนะครับให้มันเหมาะสมกับฉากตัวนี้มันรู้สึกว่ามันจะ บังนะครับ มันจะมาบังกับ ถนนที่เราวาดนะครับมันก็อาจจะไม่ดูดีก็ เดี๋ยวขยับต่อมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาตรงนี้ ทีนี้ผืนหญ้ากับใบหน้าเต่านี่มันกลมกลืนกันเหลือเกินเราก็อาจจะปรับสีผืนหญ้าใหม่นะครับ ให้มันยังไงไม่ให้มัน ถ้าสี นี้ นะครับขอเช็คสีก่อนนะครับ เป็นสีอ่อนๆดีไหม มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ที่เป็นสีที่ยอมรับได้นะครับ ตัวนี้ก็ น่าจะเข้ม น่าจะได้ประมาณโทนนี้นะครับใกล้เคียงกัน ขอให้ใบหน้าเต่ามันชัดนะฮะ ส่วนเงานะครับเราก็ควรจะทำเหมือนเดิมนะครับเงานะครับถ้าขี้เกียจทำก็ไปเอาภาพ จากสไลด์ที่แล้วนะครับมาวางนะครับ ใส่เงาเข้าไป แล้วก็ปรับสีเงานะครับ อ่าปรับสีเงาตัวนี้นะครับ กระต่ายก็อยู่ข้างหน้าสุดนะครับ เต่าก็เหมือนกันนะครับ เต่าก็มีเงานะครับแต่ถ้าเต่าไปอยู่ที่ ฉากหญ้าสีเขียวเงาก็น่าจะออกไปโทน โทนเขียวนะฮะ เนี่ยออกไปโทนนี้ โทนมืดๆตัวนี้ไปเลยนะครับ ถ้ามันมืดไปเราก็ลองปรับสีเพิ่มเติมนะครับลดความเข้มลง อ่าโอเคนะครับให้มัน ดูดีแล้วก็ยังนำไปไว้ข้างหน้าสุดนะครับเป็นเงาของเต่าอันนี้ก็เป็นเงาของกระต่ายนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับฉากนี้นะครับ ฉากแรกนะครับป่าแห่งหนึ่งนะครับ กระต่ายตัวหนึ่งมักโอ้อวดว่าตัวเองวิ่งเร็วที่สุดนะครับพอมาฉากที่สองนะครับอยู่มาวันหนึ่ง กระต่ายเห็นเต่าคลานมาจึงได้หัวเราะเยาะและท้าทายให้มาวิ่งแข่งกับตนนะครับอ่าก็จะเป็น ภาพฉากตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นภาพบรรยากาศท้องทุ่งนะครับแล้วก็ มองเห็นเส้นทางนะครับที่จะวิ่งไปไกลๆนะครับอ่าแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับฉากที่สองนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่วาดฉากนะครับแบบนี้เพิ่มขึ้นมาส่วนข้อความรูปนะครับของตัวละครก็สามารถใช้รูปเดิมได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปพบกันในฉากต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับฉากนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ